เห็ดถึงไม่มี เพราะว่ามันอยู่ติดกับทะเล มันไม่มีเลยค่ะ อาจจะมีแต่ว่าต้องใช้เวลาเดินนานหน่อย อันนี้เป็นทะเลน้ำเค็มนะคะ ส่วนป่าก็จะอยู่ทางถัดไปเนี่ยค่ะ จะเป็นป่าทั้งนั้นเลย แล้วป่าส่วนมากส่วนใหญ่แล้วจะเป็นป่าโอ๊ก ยังไม่เจอเห็ดเลยค่ะ อ๋อ ผลกุหลาบค่ะ เดินลงมาแล้ว จะไปล้างมือสักหน่อยนะคะ นี่น่ะ ตรงนี้เขา มันเป็น slope นะคะ เป็นทางคล้อยลงมา เขาให้ออกห่าง เป็นทะเล เมืองนี้จะมีชายหาดเยอะ ไปมีชายหาดสวยๆเยอะเลยค่ะ แต่ไม่ใช่หาดนี้นะคะ มันจะมีที่สวยสวยขึ้นชื่อเลย ถ้าคนเดียวไม่กล้านะ มันยังมีคนอยู่ตรงนั้นก็เลยกล้าค่ะ ไหน สุดลูกหูลูกตา สุดลูกหูลูกตา มองจากเครื่องบินลงมาถ้าจะมองเห็น มองเครื่องบินลงมาถ้าจะมานิวยอร์กซิตี้นะคะ จะมองเห็นทะเลนี้นะคะ เอ๊ะ น้ำใสจังเลยอะ ทำไมน้ำใสใสคะ อุ้ยอุ้ยเนี่ยค่ะ น้ำใสจัง น้ำใสจัง เป็นทะเล โอ้โห เขาขี่สกูตเตอร์ นึกถึง banana boat ที่บ้านเรากับโดนัทน่ะ อ๋อ นี่ค่ะ โอ้โห น้ำใสใส น้ำใสจังเลย โอ้เขากล้าจังเลยนะ เขาขี่สกูตเตอร์ค่ะ นู่น โอ้กล้าจังเลยอ่ะ นู่น ตะแคงด้วย ตะแคงตอนเลี้ยวค่ะ โอ้น้ำใสใส มาเดินหาเห็ดในเมืองนี้ หนึ่งแหละที่ไม่เจอคือมาในช่วงที่เห็ดหมดแล้วไงคะ อันนี้หอยอะไรเนี่ย หอยอะไรก็ไม่รู้ค่ะ เป็นช่วงที่เห็ดหมดแล้ว หรือว่าสอง Hen of the Wood อาจจะไม่มีในทำเลนี้ค่ะ แต่ว่า Chicken of the Wood นะมีแน่นอนเพราะว่าเห็นซากแล้ว โอ้ยเดี๋ยวเกี่ยวรองเท้า โอ้นางนวลตัวใหญ่จัง แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งคือมีทะเล ดังนั้นมันเลยทำให้เห็ดต่างๆไม่มาเกิด อ๋อ หาดมีแต่ก้อนหิน นางนวลตัวใหญ่ๆตัวใหญ่จังเลย ออกไปนู่นก็ <laughs> ไปสู่ดินแดนอื่นแล้วค่ะ ก็ทิ้งความหวังไว้กับเห็ดสองดอกที่คิดว่าเป็นเห็ดนะคะ คิดว่าเป็น Hen of the Wood ที่อยู่โคนต้นโอ๊กของสนามสองแห่งค่ะ ถ้าไปดูตรงนั้นไม่ใช่แล้วก็แสดงว่าไม่มีแล้วค่ะ พยายามแล้วนะคะ แต่ว่ามันไม่มีจริงๆ เอาไว้ถ้าว่างๆแล้วถึงจะพาไปดูหาดที่เขาบอกว่าสวยมากของเมืองนี้ค่ะ ซึ่งเป็นเมืองหนึ่งของนิวยอร์กซิตี้นี่แหละค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่สละเวลาเข้ามาชม ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกด Subscribe ให้ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยค่ะ ไว้พบกันใหม่วิดีโอต่อไป สวัสดีค่ะ จากทะเลมา ก็มีแอลกอฮอล์ให้เช็ดมือค่ะ เขามีป้ายติดเอาไว้เลย ให้ระวัง Poison Ivy Poison Ivy เนี่ย ไม่ได้โดนตรงๆนะคะ จะลุยไปตามป่าแล้วก็ขากางเกงเนี่ยไปโดน Poison Ivy ค่ะ พอถอดกางเกงเนี่ย ปลายขากางเกงมาโดนผิว เชื่อไหมคะ ทุกวันเนี้ยหน้าแข้งนะคะ มีแต่แผล นี่ไง อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนั้นเป็น ตอนนี้เขาคงวายวอดไปหมดแล้ว เพราะว่าอากาศเย็นค่ะ Poison Ivy นะคะ มันน่ากลัวมากเลย มันคันมากๆ บางคนแพ้ถึงกับต้องไปโรงพยาบาล มันจะเป็นน้ำใสๆ ตอนนี้ไม่มีต้นมาให้ชมนะคะ ออกจากป่า ขอเดินดู Hen of the Wood ขอเดินหา Hen of the Wood โคนต้นโอ๊กสักหน่อยเถอะค่ะ เนี่ยถ้าจะมีเขาจะอยู่แบบเนี้ย เขาจะชอบมาก เฮนจะชอบมากต้นโอ๊กที่มีใบคือโล่งๆแบบเนี้ยค่ะ ได้เดินหาเห็ดน่ะมีความสุข ตรงนี้เป็นที่ที่คนมาปิกนิกไงคะ อันนี้ต้นนี้แห้งแล้วค่ะ เขาให้ระวัง ยิ่งต้นแห้งๆที่ใกล้จะตายเนี่ยค่ะ เฮนยิ่งชอบมาเกิดดีนะ ไม่น่าจะมี ถ้ามีจะเห็นซากแล้วค่ะ โอ้ ไม่มีเลย ไม่มีค่ะ ไม่มีเลยจริงๆ ข้างหลังนั้นก็จะเป็นทะเล เป็นทะเลของ เป็น ไม่มีเลย ก็ต้องไปดูอีกตรงจุดหนึ่งที่บอกว่าใต้โคนต้นโอ๊กสองต้นนั่นน่ะ แต่ดูแล้วมันคล้ายมากค่ะ คล้ายมากๆเลยอ่ะ คล้ายเฮน ไม่มีจริงๆค่ะ หรือมันอาจจะเป็นช่วงที่คนเข้ามาปิกนิกแล้วเขาเจอเขาก็ตัดไปแล้ว ถ้าตัดไปแล้วก็น่าจะเหลือซากไว้ให้เห็น โอ้โห โคนโอ๊กสวยมากค่ะ ไม่มีค่ะ ไม่มี ไม่มี ถ้าเอาเชื้อเห็ดฟางมาโรยเนี่ย คงได้เก็บเห็ด ปุ๋ยทั้งนั้นนะเนี่ยค่ะ เป็นไม้ที่เขาบดแล้วค่ะ เป็นปุ๋ยทั้งนั้นเลยเนี่ย
ที่ไม่มีเห็ดเฮนให้เห็นในบริเวณนี้อาจจะไม่เกี่ยวว่าอยู่ติดกับทะเลนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าปีนี้เฮนเขาไม่มาเกิด ส่วนเห็ดตามพื้นนั้นอาจจะหมดฤดูเข้าไปแล้วค่ะ ก็ต้องมาดูอีกครั้งหนึ่งในปีหน้า ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่สละเวลาเข้ามาชม ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกด Subscribe ให้ ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยดูโฆษณาให้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ